เสียงเจี๊ยบเลยตะเรือ
นี่เดี๋ยววันนี้ประชันกันเลย คนก็โดนอะ มาใครทำงานไวกว่ามา
โอ้เดินลงร่องเดี๋ยวน้ำไม่ไหล
วันนี้มาช่วยตะลือนาจ่าบอม
เดี๋ยวน้ำไม่ไหลอ่ะ
เมื่อเช้าไปฉีดยากันมาเลยมากันสายหน่อย มะลิเหรอ
มะลิ
นี่มะลิ
ลองมะลิที่จะ
จัดไป แบตก้อนเดียวก็จบสี่ห้าไร่เนี่ย บิน เดี๋ยวออกตัวพร้อมกันเลยนะ
ไปหาเลาะเก็บกาปลาไฟ
ฮะ
เลาะเก็บปลาไฟ
โดนไปเก็บเลี้ยวเลี้ยวไผ่หัวนู้นน่ะเดี๋ยวมันดูดเข้าเครื่องนั่นน่ะ
นะ
ที่มันมุ่นมาเดี๋ยวตรงนี้ได้หมด เนี่ย ปื๊ดล้อขอบไปได้สบายโล่ง
เอาไปเก็บงัว
อืมแค่ใต้ต้นไผ่อะนะ
ทีนี้ไปพ้นในต้นไม้แล้วน่ะ
ผลป่ะ
พ้น
ไปแค่ตรงไหนล่ะ
นั่นน่ะต้นไม้ใหญ่น่ะ
เหรอ โหนี่ปักไว้อะนะ
ฮะนี่นี่ไม่ใช่นี่เดี๋ยวเก็บเองนู้นไปล่องนู้นแล้ว
อืม ออกตัวพร้อมกันนะ
ฮะ
<laughs>
แก
ก้อนละสิบสองโล แบตก้อนละเจ็ดหมื่นกว่าบาทเจ็ดหมื่นสอง โดนก็ห้าแสนกว่า
หายซื้อรถเครื่องคันเลย
แบตสามก้อนมันเท่าไหร่วะ
แบบ เหมือน
ลืมเลยเนี่ย
เหมือนมีไอ้ไอ้ไอ้จิตคนน่ะโอ้มอไซค์คันเลยเนาะ
<laughs> ถ้าเรารู้จักใช้งานรู้จักเข้าใจก็คุ้มอยู่
เนี่ยแหละ ปลายกลางหรือ โคน
ฮะ
พอมั้งแค่นี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ใบพัดตี
เหรออ๋อตอนเออต้องลาก
เออ ต้องเอารอบโอเคมาเอาเอาปมไปไว้ข้างนู้น เออเนี่ยตรงอย่างนี้นั่นเนี่ย กลางๆอ่ะ เออ
อย่าเหลือไม่ถึงไปแล้วเขา
การแขนเด้ง
ไว้ไหนวะไว้อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยปมไว้ที่แป๊บอ่ะเออมันจะรัดแน่นกว่าใช่
นะ อ๋อ
เดี๋ยวรู้เรื่องตะเรือ
เดี๋ยวช่วยยกโอ้โหวัยรุ่นใจร้อนว่ะ
ให้ข่าวที่ เอาก็ตอบป่านแช่เลย
ก่อนหวานแล้วก็ดูก่อนว่าน้ำหนักในถังนั้นนิ่งไหม
ก็ตอบป่านแช่
เปิดได้เลย
เล่นมาแบบยก ไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเต็มถุงปุ๋ย
แช่เท้า
ถ้าน้ำหนักที่รีโมทเป็นศูนย์ก็คือไม่ต้องคาลิเบรตถัง
เลยทีเดียวเลย
คือเขาจะแม่น
ตักใส่แย่เลย
เดี๋ยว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 
เอา
ยังไม่ติดดูนี่ก่อน
เอาใส่ไปแล้วหนึ่ง
ดูจาน
Fasten all arm locks securely to prevent potential safety risks.
โอ้ใส่ไปแล้ว
Obstacle above aircraft.
นี่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์โลเอาใส่ไปเป็นไร
Fly with caution.
จะเป็นไรอ่ะใส่แล้ว
ใส่ไปแล้วอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปหว่านปุ๋ยมาเนี่ยปุ๋ยยูเรียขนาดใหญ่เขาจะมีช้อยให้เลือกครับ จะหล่นไหมเนี่ย เห็นไหมนี่นะ วันนี้เราจะหว่านอะไรอันนี้ยูเรียขนาดใหญ่ข้าวปุ๋ยผสมปุ๋ยผสมคือปุ๋ยสูตรเราจะหว่านข้าวเสร็จจึ๊บ
เผื่อมีผง
เนี่ยแล้วก็เนี้ยอัตราจานเปิดแล้วใส่แล้วคิด ที่เอามาคูณมาคิดนั่นแหละ
ยกเทก็ไม่ได้ตักอย่างนี้ก็ตักยากแล้วกระบวยได้ตักปุ๋ยไม่ได้มาตักข้าวเนี่ยแล้วก็
ทำไม นี่โอ้โห ออกตัวแรงนะเนี่ยเครื่องอ่ะ เสร็จโจร ไปแล้วไปแล้วผมขึ้นเก็บขอบก่อน นี่ครับ ถ้าเราคิดคิดแล้ว ไล่ยี่สิบโลเราก็ใส่ไปแล้วเราเผื่อน้ำหนักไปเลย บวกเพิ่มไปเลยอย่างสมมุติ ข้าวแช่ก่อนแช่น้ำหนักที่ร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบป่ะ
ร้อยยี่สิบ
อ่าเราเผื่อไปเลยเราเผื่อไปเลยว่าเราจะหว่าน ทั้งหมดที่ อย่างน้อยต้องร้อย ร้อยสามสิบใกล้ๆร้อยสี่สิบอ่ะเพราะเผื่อเนี่ยข้าวอมน้ำหนักขึ้นอ่ะ แล้วเขาจะปล่อยใกล้เคียง เอา พอละสามสี่โลแล้ว
แถม
อืม ลืมไม่ทันแล้ว
หันน้าดิ่งไปนู่นน่ะ
นี่ครับ ทำงานได้ไวกว่าคนเยอะครับ ดูหล่นพึบนะครับ คือดูที่น้ำครับเป็นเม็ดครับไม่ต้องกลัวจะไม่ทั่วครับเกินหมด เห็นไหมฮะ
เห็นไหมอ่ะ
เดี๋ยวเก็บช้าๆหน่อยได้
ก็ใส่น้ำเอาไว้
นี่ครับ เมื่อกี้เราบวกเพิ่ม เพิ่มไปตั้งเยอะ ตก ไร่ละ สิบแปดโลกว่าเกือบสิบเก้าโลก็ถือว่าใกล้เคียงในระยะสองถังนะแล้วนั่นเราก็บวกเพิ่มไปอีกแต่ก็อยู่ในหวานในราวๆสิบแปดไปครับ กำลังสวยเพราะว่าถ้าขาดเนี่ยถ้าขาดอะขาดเลย เราเหลือไว้เก็บนิดหน่อยได้หวานเที่ยวละสิบแปด สิบแปดขึ้นไม่กี่เที่ยวก็เหลืออยู่ สบายๆนี่เด็กวิ่งแบตรอเครื่องชาร์จอยู่โอ้โหขายดีจัด เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไงนะ
เนี่ยผมกดเนี่ย กดตรงปุ่มอะ
ปิดก่อนว่าแบตอะ
เออกดทีนึงแล้วกดค้าง กดเออ
แล้วกดค้างเหรอ
เออ นั่นแหละ แล้วก็กดอันนั้นอะเดือยล็อกแล้วก็ยกขึ้น หนักเนอะหนืดหน่อย
Image transmission signal lost.
เออ
ใส่กล้าม
ตอนหยอดแล้วค่อยหยอดลงไป
Aircraft disconnected.
กดให้ดังกึ๊บ เออ เปิดแบตด้วยอย่าเพิ่ง กดแบบเมื่อกี้นะกดเป๊ะแล้วก็กดฮะแต่เร็วๆกดเป๊ะ
กดทีแล้วกดค้าง
เออ อ๋อ
มีเบิ้ลด้วย
นี่ไปให้เราไปหวานเมื่อกี้นี้
ต่ำอย่างเงี้ย
หายแล้ว
ไปเก็บ
นี่เครื่องซิ่ง
ไปเก็บนู่นน่ะหน่อยไอ้ป่าโอนโอน
ไปมุดใต้ย้อยไผ่ <laughs> หลบให้ดีนะเอา ไปแล้ว
ดิ่งอย่างเดียวดิ่งไปกองงูเลยแหละ
ยอมป่ะเจอโดนไปต้องยอม
Obstacle above aircraft.
มาตะลือมาแล้ว
Fly with caution.
แหมโอ้ย เร่งเร่ง
เอา การ บอกแม่โทรมา
ฮะ เป็นไรอ่ะ
เจี๊ยบเลยตะลือ พอละ ว้าตะลือไม่ทันแล้ว
ตรงนี้ตกสูงตกต่ำเลยนะ
เอาละ
ลองใต้น้ำ
เสร็จเสร็จแล้ว อย่าไปเผลอแหงนมองก็ตาบอดนะนะแม่ บอย กลับมาเก็บเศษงานตรงนี้ฟากต้นไม้
มันโอเคใส่ได้ไง
เสร็จเรียบร้อย
ถอดเนี่ย
ถอดแล้วไม่เคยเคยจะถอดกางเกงถอดตูดไม่เคย
เป็นไงโอ้โห
เนี่ย ดึงอ่ะดึง
นี่นี่นี่ดึงขึ้น
เนี่ย
จึ๊กแล้วบิด
อ่าลำบิด บิด
แล้วหมุน
หมุนไปดิหมุนจาน
เฮ้ยอันนี้มันก็ลงล็อกกันดิบอม
ลงนะ
มันต้องให้คาอยู่งี้
มันขาอย่างงี้อ่ะ
หมุนหมุนจานเลย
หมุนจานดิ
เอาเอาเอาเฮ้ยนี่หมุนโคนนี่เอาจับบอมเอา
เนี่ย
หมุนไปทางนี้
ไหน
ไปเฮ้ย เออแม่
เออ
แล้วก็บอกเราไปทางนี้เราก็ไม่ออกอะสิ
เอาละมาจานลือ
ไปก็ย้อนหลังกว่า
จะเลือ เหนื่อยแย่เนี่ย
ไง
เหงื่อซกเลยอะ เออ ไม่ทันแล้วเนี่ย
ทันเนี่ยโอ้
ของผมแบตหมดแล้วจะลืมแบตหมดใช่ไหม
โอ้ยเยอะแยะ
เอาแบตมากี่ลิตรอะ
ฮะ
เอาแบตมากี่ลิตร
โอ้โหสองลิตรอ่ะ เพิ่งเพิ่งใช้ได้ไปหน่อยโอ้
เอา
ไปทำไงอะนะ
โอ้โห เอา เรียบร้อย
เนี่ยจัดไป
ยอมไหมดูแล้วอ่ะ
ไม่ยอม
เอ้ยโอ้เลือดนักสู้
เราเลือดทหารจะมายอม
โอ้เลือดทหารง่วมุนอย่างเดียวมุนใต้โดนอย่างเดียวแหละ เอาละ เสร็จเรียบร้อย
ของเรามี
หรือบอกเย็นเจี๊ยบอ่ะ
ของเรามีสมาชิกนักรบ
เอ้ยเดี๋ยวเชือกเรา
แบตเหงื่อเพียบเลย
โอ้โหไม่ล้างเครื่องมึงเลยเดี๋ยวขั้วแบตเสียเนี่ย
อืม
เสร็จเรียบร้อย
ไม่ต้อง
อันนี้ทีเท่าไหร่เนี่ยเครื่องแดงเนี่ย
ไปเทละยี่
ทีทีเท่าไหร่ทียี่สิบป่ะ หรืออะไร กิโลอะไปทีอะ
มันแค่สิบสองโล
โอ้โหทีสิบสองอ่ะเนี่ยหวานข้าวนะ
อืม ก็ก็ข้าวลูก สองจุดห้ามันสองโม่อะ
โอ้โห
ก็สิบสองจุดห้า
โอ้โหทีสิบสอง
อ้าว
แล้วความเร็วเท่าไหร่เนี่ย
เอาความเลย
ขึ้นถึงหัวเข่าเลย
ความเร็วตรงนี้คิดไม่ได้
ฮะ อย่าไปเร็วมากเดี๋ยวไม่เสมอนะกระชอกถึงหน้าแข้งเลยจ้ะ
โอ้โห
โอ้โห
ก็มันยังเนี่ย
มี
ดูแล้วไปความเร็วเจ็ดเลยเนี่ย
ดีไม่ดีเอเอ
เดี๋ยวเลือดด้วยนะ
<laughs> ต่อกระโพดรอ
บาท
ไปเรียบร้อย ยอมไหม
ไม่ยอม
อ้าว
เลือดนักสู้จะไม่ยอม
โอ้โหหากินด้วยกันไม่ยอมเนี่ย
เอาข้างเดียว
ครั้งเดียวพอแล้ว
แต่วันนี้ยอมแล้วพอ
<laughs> ปิดจ็อบ
ไปดิไป